เอาเรือ สี่ห้ากำลังวางอยู่แล้ว <laughs> เออเอาได้ไม่ได้เอาเอาเร่งเครื่องเอาไว้สี่ห้าเร่งเครื่องเอาไว้ เออ เร่งเครื่องเอาไปเร่งเครื่องเอาไป เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้ง อ้าวเลี้ยวแคบแคบเลี้ยว เอาเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามา เอาเดี๋ยวชนบุญฤทธิ์เอาเลี้ยวเลี้ยว เอาเร่งเครื่องเข้าไปเร่งเครื่องเข้าไป เร่งเครื่องเข้าไปเอา เอาเร่งเครื่องเข้ามา อ่าแกจนหัวคันแล้วแกจนหัวคันแล้ว เอาไม่ต้องผ่อนไม่ต้องผ่อน แคบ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  เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเอาปาเข้าไปแล้วปาเข้าไปแล้ว เอาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามา เอาเลยเรือสี่ห้าวางอยู่ เออจะได้ไม่ได้นู่น เอา วางลงไปแล้วต้องได้ อ่าแกจนหัวคันแล้วแกจนหัวคันแล้ว อ่าแกจนหัวคันแล้วแกจนหัวคันแล้วเอาเอาเข้ามาเข้ามา อ่าทิ้งทวนเลยทิ้งทวนเลยทิ้งทวนเลย เอาเอา มาแล้วก็มาแล้วแกทิ้งหัวคันแล้วจนหัวคันแล้ว จนหัวคันแล้วจนหัวคันแล้วจนหัวคันแล้ว อ้าวโยนยากโยนยากอ่าจนหัวคันแล้ว <laughs> เออไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เออสายมันดูทิ้งไก่เราดูไม่ถึงหัวบ้านแล้วเนาะ คุยลงคุยลงคุยลงจับครับ เออ <laughs> สี่ห้าวางจบแล้วเสร็จแล้ว เรือไตลน ข้างหน้านะ <laughs> อีเราไม่ได้เลยวันนี้วางทีเดียวอวนมันพันเข้าไปหากันหมดเลย อ่า เนี่ยสองลำมีเรือสี่ห้าโน่ก็เรือไตหลอถัดไปโน่ก็เรือวรรณภา มาทางนี้เรือผู้ใหญ่ลีด เออสามสี่ห้าลำวางอยู่ด้วยกำลังฟาดอวนฟาดมานกัน เออของเราวางไปแล้วที่หนึ่ง ได้สิบกว่าถ่าย <laughs> อวนมันไปพันกันขึ้นมาเราโหหมด แต่ว่าดวงไม่ดีวันนี้อะไรอะไรก็ผิดพลาดไปหมด ดวงไม่ดีไม่ได้กินวันนี้ ไปหมดพลาดไปหมดเลย อันนี้ อ้าวเรือสี่ห้ากำลังฟาดมานอยู่ เออ จะได้ไม่ได้ก็มันรู้กันไปวันนี้ <laughs> ของเราวางไปที่หนึ่งแล้วไม่ได้กิน อ่า อวนมัน เข้าไปจุกพันกันขึ้นมาแล้วโหหมดวันนี้ของเรา เออเนี่ยแลของเพื่อนก่อนว่าจะได้มาได้ <laughs> ของเองวางไปแล้ว เรือสี่ห้ากำลังฟาดมานอยู่ วานมันจบหัวคันเมื่อกี้เนี่ย ไอ้แข้งครับไอ้แข้ง ไอ้แข้ง เรือสี่ห้าฟาดมานอยู่ อ่าเพิ่งวางจบเมื่อ เมื่อกี้ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ <laughs> เออแล้วแต่ดวงไอ้ห้าว่า ม่านตึงเลยไงเนี่ย ดึงฟิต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 หมดแล้วเนี่ยม่าน เนี่ยวาง เนี่ยผู้รอบก็วางเป็นวงกลมอืม หน้าโน้เป็นเรือไตหลอ กลางกลางนี่เป็นเรือของไตลีดเนี่ยผู้ใหญ่ลีด เนี่ยคู่ของเขา จากเรือนั่นแหละเออเนี่ยรอบมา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 เนี่ย วางเป็นวงกลม วางไปเนาะ อ้อมไปทางนู้นแล้วก็จบมาทางนี้ ของไตลีดโน่นข้างหน้าโน่นไตลีด เออกำลังทุบน้ำกันอยู่ดูจะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ <laughs> เออแล้วแต่วัดดวงกันของในน้ำในทะเลมองไม่เห็นมองไม่รู้ เออว่าจะมันเกิดอะไรขึ้น ของเรากันเมื่อกี้เนี่ย อืม อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเวลา ไม่เป็นไรวัน มันยังไม่ หมดวันเลยตอนเช้ายังมีอีกวันหนึ่งเลยยังได้ วันนี้ไม่ได้ตอนเช้าหลาว เออมันต้องมีวัน วันมันยัง ไม่ มืดอ่ะ มันต้องมีแจ้งมีสว่างมันต้องมีวันได้วันนี้ไม่ได้กันตอนเช้าหลาว <laughs> เออธรรมดาทำมาหากินในน้ำในทะเล เรามองไม่รู้เรามองไม่เห็นว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรที่ขวางกั้นข้างหน้า อ่า วางอันเนี้ยสองสามลำสี่ห้าลำติดติดกันอยู่เนี่ย ของเราวางจบไปแล้ว ได้ยี่สิบถ่าย ตั้งแต่ล้อก็แค่เสร็จแล้ว กำลังวานวนอยู่ ของไต้วันนภาเสร็จแล้วเนาะกำลังจะตักปลาอยู่เลย อันนี้ชาวน้ำชาวทะเลมันธรรมดา เออ ต้องมีอุปสรรคมี ขวากน้ำมันธรรมดา ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วย <laughs> สมัยเกาะยาวช่อง YouTube นะครับสวัสดีนะครับ